มากลับมาทำไมฮะพี่น้องครับ
เอ้ามีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่เจริญรุ่งเรือง ขายดิบขายดีทั้งพ่อค้าและแม่ค้า ทั้งเจ้าของตลาดฮะร่ำรวยแข็งแรง อ่าขอให้ทุกคนโชคดียังไม่เลิกนะฮะเขายังไม่เลิก มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาลวง ไม่สวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าพี่เกี่ยวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้า สุขสกาวกลับมาทำไม
คงจะโดนเจ้าทิ้งไป
จ้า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 
เจ้าเราอา หรือว่าเป็นคุณนาย
ไปแล้วน้องแก้วฉัน
จำได้ไหม
เป็นผู้ชายที่วันฉันน่าสงสารแต่ที่อะไรโดยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ ว่าจากที่ไรใครก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคน
ที่ว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืออยู่ไปเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งถ้าคิดถึงพี่
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ขอให้โชคดี
โทษทีนะพี่ไม่ว่า
ตัวเล็กลูกตัวเล็ก น้องเสื้อสีส้มอ่ะ
พี่เป้
ไหนเต้นเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อย
โอ้ย
อ่า
มาทำไม
ไอ้บ้านนาเรานวลน้อง
ไม่ต้องกลับคืนมา
ช้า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 
วันจะไปไม่ลาดีนะไปกับจงเมืองหลวงที่คนข้างหลังน้ำตาหลวงจะเจ็บให้
เต้นให้ดูหน่อย
ห่วงรู้หรือเปล่า
จ้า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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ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 
จะโดน
เดี๋ยวนะ
ไปซื้อเหล้าขาว
เขากินเบียร์
ให้ยี่สิบเลยซื้อเหล้าขาว เฮ้ยเก็บไว้ที่ขวัญถุง เก็บยี่สิบเนี่ยอาจจะไปต่อทุนอะไรได้สองร้อยกว่าล้านยี่สิบกว่าล้านก็ได้ มันเป็นเงินขวัญถุง
เออ
ผมให้ใครเนี่ยจริงรวยทุกคนแหละเอาห้าบาทเอาไว้อมนะมึงอ่ะ
โอ้ย ยังยังไม่ตาย